สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 พูดเปิดอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องมีอะไรที่เป็นเกาหลีแล้วแน่นอนนะคะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำซุปกิมจิกันนะคะ ครั้งแรกระหว่างซอกับคุณแม่นะคะ แต่ว่าซอจะต้องไปเป็นลูกมือเขานะ เพราะว่าเรามีเรียนนะคะ เป็นคลาสสำคัญด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะ ไปเป็นเชฟหลักได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ส่วนผสมของการทำซุปกิมจิมันมีอะไรบ้างนะคะ เสียงรถ ไปเลย
ว้าว มาแล้ว
วัตถุดิบของเราก็จะมีเต้าหู้อ่อน เห็ดเข็มทอง กระเทียมสับ มาการีน กิมจิ โกชูจัง ต้นหอม และก็หัวหอมใหญ่ หมูชิ้นหั่นหนา อันแรกก็ใส่เนย ใส่กระเทียม ใส่หัวหอมใหญ่ ใส่หมูผัดให้สุก แล้วก็เติมกิมจิเข้าไป อย่าลืมโกชูจังนะจ๊ะ แล้วก็ผัดให้สุก สุกอีก เติมน้ำหน่อย แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองเข้าไป ใส่เต้าหู้อ่อน ใส่ไข่1ฟอง ใส่ไข่ฟองที่2แล้วก็รอให้เดือดพุดๆนี่มีเชฟ2คน แล้วก็โรยต้นหอมไปนิดนึง ข้าวสวยร้อนๆมาแล้วจ้า ไปชิมกันโลด
แล้วก็ใส่กับใส่เห็ดใส่อะไรแบบ
ทำเป็นป่ะ
Confirm again, tomorrow you have an appointment with Mr. William in the afternoon at afternoon at
หลังจากที่ทดลองชิมนะคะ ก็สรุปได้ว่ากินเปล่าๆเนี่ยกับข้าวของเกาหลีนะ น่าจะอร่อยกว่านะคะ แต่ข้าวไทยเนี่ยไม่ work เลย